มาเล่นเกม Roblox แบบเช่นเคยนะครับ ซึ่งผมตอนนี้ผมได้หลักหมื่น เพราะผมอะไอ้นี่ไปแอบเล่นมาสักพักนะครับ แอบเล่นมาสักพักก็เลย ได้เป็นเงิน20,000เลยครับ แล้วก็ซื้อผึ้งใหม่โดยการจับผึ้งไปเรื่อยๆจนถึง200มั้ง ถ้าจำไม่ผิด อุ๊ยขอถือถามก่อนเพื่อความปลอดภัยกับบ้านด้วย ผมไปแอบจับผึ้งสัตว์นาจนได้ถึง200แล้วก็ไปซื้อ ผึ้งแรดมาครับผึ้งแรดหรือดวงบินได้ ผมตั้งชื่อแบบนี้ ซึ่งมันชื่อบีสวัน <laughs> อะไรนะเก็บไว้ถึง25,000ก็พอแล้วก็เพราะผมจะซื้อรถเป้าหมายครั้งเนี้ย และพอไอ้นี่ซื้อรถได้ใช่ไหมผมจะปิดคลิปนะครับ ส่วนบ้านไม่ต้องถามบ้านไม่ต้องทำ บ้านไม่ต้องซื้อนะครับ บ้านของแพง เอาอีทอง อีทอง อีทอง เอาไว้ทองตก ตายแล้ว เงิน เงินก้อน และเงินก็ตาย เงินตายมีจริงด้วยเหรอ เดี๋ยวผมขอ แล้วผมขอรอให้มันถึงไอ้นี่ก่อนนะครับ ถึงหลักหมื่นแค่ก่อน นี่ อย่าเพิ่งถือดาบ ไปจับผึ้งก่อน ได้ข่าวว่าผึ้งขาตอนนี้เริ่มหางานแล้ว ดูดิ ผึ้งฟ้า ใบ ผึ้งแดง ใบเหมือนกัน ใบผึ้งแดง เอาไว้ ดื้อ ถ้าได้เยอะอยู่นะ ผึ้งแดงได้ห้า ได้ห้าตัว บืด อันนี้ได้สอง อีนี่ วัน วัน วันโอน วันมาหนึ่ง ต่อไปก็เก็บผึ้งอีกตัว 40 แก้ว อยากได้ผึ้งขาว เออ ใครสร้างไทคูน แล้วเจ้าของนั้นอยู่ไหน เจ้าของอยู่ไหน ไม่อยู่ แต่ถ้าอัปเดตให้มันยึดไทคูได้เนี่ย โดยที่ไม่มีใครอยู่นะ ป่านนี้คงสนุกไปหาเงินได้แล้ว แล้วผมก็จะรวยซื้อ ใครนะ ใครนะ ใครอะ ว้าว โอ้ เด็กกูมาชดใช้มึง แต่กูมาชดใช้ ชดใช้กับของที่มีค่า ไอ้เหี้ยโอ้โห มันไอ้ แอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันมาแล้ว แอปพลิเคชันมา ให้ชอบไม่เคยให้ชอบ กูยังไม่ทันเฟิน ไหน ฮะ กูมาแก้แค้น มา ไอชับปิเคล เอามา ร้อนเลยนะ เริ่มแล้วนะ มึงตายแล้วนะ มึงจะตายเพราะกู เดี๋ยวไปเอาดาบที่โหดที่สุดมาก่อน ดาบที่โหดที่สุดของข้า อุ๊ย กดผิด ฮ่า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  มา เคี้ยวของข้า เออดี เดี๋ยว เออ ไม่ เสียตังค์เปล่าๆ เป้าหมายไม่ต้องหมด ไม่ต้องไอ้นี่ดีกว่า ปวดเซิร์ฟให้มั่นใจก่อน ง่ายคือผมจะต้องเก็บเงินสักประมาณ ให้ไปซื้อบ้านแล้วกัน เก็บเงินไปซื้อบ้าน ให้ครบชุด นะ เป้าหมาย เปลี่ยนเป้าหมาย ไม่เอาเป้าหมายรถ เป้าหมายรถเอาไว้ข้างหน้า บาย นี่แน่ ต่อไป ผมก็ นี่หนึ่ง นี่สอง นี่สาม นี่สี่ นี่ห้า โอ้โห เริ่มแพง โห 40 โอ้โห โอ้โห ซื้อให้หมดครับ ซื้อให้หมด เอา เออ ซื้อนี่ ซื้อนี่ เหลือ 2,000 เป้าหมายซื้อบ้านให้หมด ซื้อบ้านให้ครบชุด ครบชุดให้หมด นี่ 800 ห้า หนึ่งวัน 150 อ่ะ 300 โอ้โห แค่นี้ แล้วก็ให้มันครบชุดเลย ให้ครบชุด เมื่อบ้านเสร็จเมื่อไหร่นะ โห แล้ว 700 แล้วและเริ่มแพงแล้ว โห 300 แล้ว โห แพงจัง ตรงเนี้ย โห ไม่ต้อง ไปหาเงินก่อน เป้าหมายคือทำให้บ้านสวยขึ้นแล้วก็ครบชุด อ่ะ ให้บ้านครบชุดก่อน แอดฟามีเคลแน่นอน นี่ นี่ แกตายแล้ว แกต้องตาย เพราะดาบของกู เดี๋ยวไปแก้แค้นก่อน แค้น แค้นมึง ถ้าขโมยได้ ตังค์มันได้นะ จนปัญญาแล้วแก เย้ ดูหลังด้วยว่าใครมา ไม่สนและไม่สน ใครฆ่าเราใครถึงมีดเราฆ่านั่นแหละ ฆ่าทิ้ง ไม่เหลือซาก โหดจริงเรา โหดมาก โอ้โหฆ่าทิ้งครับ ฆ่าทิ้งโอ้โหโอ้โหโอ้โห อยู่ไหนวะ มา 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 ดาบกูดาบผมโหดจังโดยเฉพาะดาบนี้สงสัยกดบลู ตายเลย เออ โคตรมัน 35,000ตอนนี้ อะ ไปตกแต่งบ้านก่อน เดี๋ยวขอไว้นี่ก่อน เป้าหมายซื้อบ้านให้ครบชุด พอครบชุดก็จะไม่เจอคลิป ผมไม่เอารถ ผมเอาแค่เพิ่งวิ่งเร็วพอ นั่นแหละ เอาแค่เพิ่งวิ่งเร็ว ก็พอแล้ว แค่นั้นเลย อยากสร้างจุดเกิด แต่ผมไอ้นี่สอนสร้างเกมด้วย แต่เป็นแบบขั้นที่ไม่ค่อยไม่นั่นนะ ขั้นที่ไม่ค่อยจริงมาก คุณอยากรู้ไหมครับ ถ้าใครอยากสร้างเกมก็ต้องแนะนำนี่ เจ้า Roblox Studio นะ แนะนำ โอเค นอนได้เปล่า เดี๋ยวจริง นี่เราโห เรานอน โอ้โห นอนกระโดด นี่ ส่วนนี้ก็ เดี๋ยว ฮัมพามิเคลหัวจันตุรี ชักโครก What the นักชักโครก นักชังโครกหันษา ต่อไปก็อีนี่ ต่อทดสอบกัน นี่ เดี๋ยวขอขยายให้นี่ก่อน นี่เน่ ต่อไป โห ซื้อ มาถึงก็ซื้อเลย ส่วน โอ้ ไป ไปได้ สงสัยไม่นั่ง เฮ้ ฉันยังไม่ตาย ไม่มีวันตาย ก็แกเป็นผู้สร้างบทที่ทรยทรยศเฮ้ ขอแค่ร้องเพลงเพลินเฉยๆ นี่โอ้ทีวี ทีวีนึกจิต800ใช่ไหม800จะกับ1 2,000 800 ลบ 2,000 ไม่ได้ ประจนปัญญาแล้วครับ 8,000 เป็นพันจนใช่ 800 หรือจะ 8,000 8,000 หรือ 800 วะ ไม่รู้ เพราะถ้าเป็น 8,000 อันนี้ไม่ไหว ทีวีเนี่ย ทีวี 800 โอเค นี่ซื้อหมด ซื้อหมด 2,500 ตอนนี้เหลือ 805 หาของถูกๆ 3,000 โห เริ่มแพง โห เหลือ 106 No <laughs> ขอไอ้นี่ก่อน เก็บ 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 เก็บให้หมด หา อู้ เม็ดสีเขียวได้เท่าไหร่ เม็ดสีเขียว โอเค เม็ดสีเขียว โอ้โห เม็ดสีเขียว เดี๋ยว เม็ดสีเขียว มาแล้ว ถือว่าได้เยอะ ได้เยอะ ได้เยอะ ได้ตั้ง 1,000 เลย อะไร โห 80,000 ใครจะไปซื้อไหว จนปัญญาแน่ ถ้าสำหรับ 80,000 เอาเว้ย มึงมาหาเรื่องใช่ไหม มาหาเรื่องใช่ไหม มาหาเรื่องใช่ไหม มาหาเรื่องเหรอ มาหาเรื่องเหรอ มาหาเรื่อง มาหาเรื่องซะหนีเลย มา มา มาหาเรื่องเหรอ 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 ว่ะ มาหาเรื่องก็ไม่เอา รีบหนี Yes เขายังไม่ทันฆ่าเรา เราวาร์ปกลับบ้านไปก่อน หมอนั่นมันจะหาเรื่อง แต่มันหาเรื่องมาสำเร็จ โห นี่ถือว่าไกลสุดแล้วนะ <coughs> ไออีกแล้ว ใส่เสลดติด กระโดดทุบฟ้า ตาย กระโดดทุบฟ้าตายครับ สมจริงมาก ถึงว่าอยู่ทำไมเราตาย โห ดี เดี๋ยวไปเติม Robux Robux เป็นไอ้นี่ โคตรมีค่า ต้องใช้ยาสำหรับจำเป็นนะครับ Robux แนะนำ นี่แน่ เหลือ 2,000 แล้ว 2,000 ก็ถือว่าได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ อุปเชียว สร้างใหม่ อุปเชียวไม่พอ อุปเชียวบ้า นี่ นี่ ระบบป้องกันอย่างแน่นหนา อุปเชียว ที่เป็นอุปเชียวอีก อุปเชียว โห 3,500 เราไม่ 2,000 ซื้อแล้วถูกๆก่อน โห 2,000 โห 800 เย้ เย้ เฮ้ยนาย นี่โหจริงเลยเหลือ500ซื้อได้ยังไง ฮันนายเด็กน้อยนี่คาเนน จะไปซื้อทำไมที่ขุดแห่งอันล้ำค่า นี่เก็บไปที่ถึงก่อน หืม คลิป เอาไว้ part ที่สี่แล้วกัน ขอโทษทีที่ผมพูดว่า part ที่สามเป็น part สุดท้าย ขออภัยด้วย น่าจะไม่ใช่ part สุดท้าย ต้องเป็น part 5มั้ง เดี๋ยวมาเจอกันที่ part ที่ห้านะครับ ต้องรออีกนาน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน bye